สินค้ามันเพิ่งมาส่งอะ เซรั่ม AHA สับปะรด ผิวขาว กูต้า ผิวขาว เนี่ยสองตัวนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ครีมกันแดด เซรั่ม ตัวเนี้ยเซรั่ม แล้วก็อันนี้ สบู่ ของเหมยหยงอะชุด อันนี้กล่องใส่เซรั่มมัน อันนี้ มันจะขายเป็นเซตของมันอะเนี่ย คือว่าถ้าเราซื้อแบบเป็นเซตอย่างเงี้ย มันจะคุ้มไง อันนี้จะเป็นสบู่กาลอง อันนี้สูตร จริงๆตัวนี้เอ๋เคยใช้นะ แต่ตัวนี้ไม่เคยใช้ อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่อยากซื้อ มันเป็นแบบ คือว่าเอ๋ <coughs> คือเอ๋ดูข้อมูลในเน็ตค่อนข้างเยอะอะ คือเอ๋ดูข้อมูลในเน็ตเยอะอะ ก็คือได้ข้อสรุปมาว่า ความที่ว่าเราดูข้อมูลในเน็ตเยอะอะ ก็ได้สรุปมาว่า คือเซตเนี้ยหมดเลยอะ500 บาท รวมค่าส่ง 500 คือลองคำนวณดูแล้วอะ คือ2ตัวเนี้ย มันก็น่าจะประมาณ100กว่า 150 200 แต่ว่าไอตัวที่มันจะราคาแพงอะ มันจะเป็นไอตัวเซรั่ม แล้วก็ตัวที่มันเป็นเซตอย่างเงี้ย จะค่อนข้างแพง ซึ่ง ก็คือเอ๋มองว่าไอเซตเนี้ยน่าลองใช้ เพราะว่าคือเอ๋เข้าไปอ่านคอมเมนต์มาหลายหลายเพจอะ เขาก็บอกว่าตัวเนี้ยมันแบบมันเป็นสูตร ของทางจีน มันก็มีเลขอย.อะ มันจะมีเนี่ย3ตลับ คือเขาก็จะมีบอกนะว่าใช้ยังไงอะ มันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรหน้าขาวอะ เหมือนกับว่าเป็น extra whitening ก็คือมันจะเป็นเซตของมันอะ เนี่ย เป็น AHA แล้วก็กูต้า กูต้านี่ก็คือตัวขาว AHA ก็คือผิวใส แล้วก็ไอตัว อันเนี้ยมันจะเป็นกันแดดที่ใช้กับหน้า จริงๆแล้วครีมกันแดดที่ใช้กับหน้าเนี่ยราคามันแพงนะ บางยี่ห้อหลอดหนึ่งก็ประมาณ 200-300 อะ แต่ว่าพวกเนี้ยมันเป็นโรงงานผลิตขายเองไง มันก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอก เพราะว่าคือเราประเมินดูแล้วอะว่า คือเราประเมินดูแล้วอะว่าใช้หมดเซตเนี้ยก็คือ คุ้มอะแล้วก็ ตัวเหมยหยงเนี่ยคือเรา อยากใช้มานานแล้ว คือตัวสินค้าของเหมยหยงอะไอตัวเนี้ยมันดังมานานแล้ว ไอตัวเนี้ยมันดังมานานแล้วแต่ว่าเราเห็นว่ามันแถมกันแดดด้วยก็ลองดู ส่วนพวกสบู่เนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็จริงๆคนที่ขายของออนไลน์อ่ะต้องดูว่า ผู้บริโภคอ่ะต้องการอะไรอ่ะ ถ้าเขาคือตอนเนี้ยคนที่ขายของในเน็ตอ่ะจะมีคู่แข่งทางการค้าเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรู้จักการปรับกลยุทธ์การค้าด้วยมันถึงจะอยู่ได้ ก็อันนี้ก็แค่มาแนะนำเฉยๆอะค่ะ